หลายพื้นที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาภัยแล้งนะคะ โดยเฉพาะที่จังหวัดชัยนาทนะคะ เจ้าหน้าที่นั้นเก็บผักตบชวากว่า 500 ตันขึ้นจากคลองค่ะ ซึ่งก็ป้องกันเครื่องผลิตไฟฟ้าพลังน้ำได้รับความเสียหายค่ะ เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเร่งเก็บผักตบชวากว่า 500 ตันที่หลุดลอดท่อนลอยดักสวาปากคลองส่งน้ำรับน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณเหนือเขื่อนเจ้าพระยาตำบลบางหลวงอำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาทซึ่งคลองส่งน้ำดังกล่าวจะนำน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาไปผ่านท่อแรงดันน้ำเพื่อปั่นเครื่องผลิตกระแสไฟฟ้าพลังน้ำระดับน้ำที่ลดลงอย่างรวดเร็วทำให้ตะแกรงใต้น้ำน้ำชำรุดผักตบชวาจึงลอดเข้ามาได้หากปล่อยทิ้งไว้จะทำให้ท่อระบบปั่นเครื่องผลิตกระแสไฟฟ้าพลังน้ำเสียหายได้จึงต้องเร่งเก็บผักตบอย่างเร่งด่วน ส่วนที่จังหวัดพิจิตรนะคะพลโทสถาพรศรีมาสุรรักษ์เจ้ากรมการทหารช่างพร้อมคณะตรวจติดตามผลการดำเนินงานปรับปรุงและพัฒนาแหล่งน้ำบึงสีไฟที่ตื้นเขินโดยกองทัพบกกองพันทหารช่างเครื่องมือพิเศษขณะที่กองทัพบกอนุมัติโครงการพัฒนาแหล่งน้ำทั่วประเทศอีกหลายโครงการเพื่อแก้ปัญหาอุทกภัยและภัยแล้ง ที่ทุ่งนาบ้านกุดเซียงมีตำบลบ้านดงอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นชาวบ้านขุดหอยในทุ่งนาเพื่อนำไปประกอบอาหารส่วนหนึ่งนำไปขายสร้างรายได้ในช่วงหน้าแล้งโดยหอยขมราคากิโลกรัมละ 10-20 บาทส่วนหอยเชอรี่ราคาสูงถึงกิโลกรัมละ 50 บาท นายเลิศวิโรจน์โกวัฒนะอธิบดีกรมชลประทานพร้อมด้วยนางรัตนากิจวันผู้ว่าการการประปาส่วนภูมิภาคและบริษัทจัดการและพัฒนาทรัพยากรน้ำภาคตะวันออกจำกัดมหาชนหรือ East Water จัดทำบันทึกข้อตกลงการสูบผันน้ำท่อส่งน้ำเชื่อมโยงอ่างเก็บน้ำประแสอ่างเก็บน้ำคลองใหญ่ตามมติคณะรัฐมนตรีเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำในพื้นที่ตะวันออกอย่างเร่งด่วนโดยจะเริ่มผันน้ำตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2558 ถึงวันที่ 30 กันยายน 2563 รวมระยะเวลา 5 ปี